วันนี้เรามีเมนูสปาเกตตี้สเต็กรวมมิตรมาฝากกันค่ะ GOGI เติมเมนูเดิมๆให้เป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว มาเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ วางสันในไก่บนแผ่นพลาสติก ทุบทั้งสองด้าน จากนั้นโรยด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและพริกไทยดำบุบหยาบให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นมาเตรียมแป้งสำหรับทอดค่ะ โดยเตรียมทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนของแป้งแห้ง เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะ เตรียมไว้ ส่วนของแป้งชุบทอด เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ และเทเกล็ดขนมปังชุบทอดตรา GOGI ลงในภาชนะ เตรียมไว้ค่ะ นำกุ้งสด ปลาหมึกวง และสันในไก่ตามลำดับ ลงเคล้าแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ส่วนที่ 1 ตักขึ้นค่ะ ชุบส่วนผสมแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ส่วนที่ 2 และนำไปคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตรา GOGI เตรียมไว้ นำกุ้งปลาหมึกและสันในไก่ที่ชุบแป้งเรียบร้อย ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน กับสปาเกตตี้ซอสแดง ผักกาดแก้ว มะเขือเทศผ่าเสี้ยว มะนาวผ่าเสี้ยว และซอสทาท่า ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ จัดสเต็กรวมมิตรใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู สปาเกตตี้สเต็กรวมมิตรกรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ